สรุปขั้นตอนเข้าไทย มกราคม 64 และเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการกักตัว อันนี้ออฟจะครอบคลุมถึงทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ ที่จะเข้าไทย ทั้งคนไทยที่ไปเยี่ยมเยียน หรือไปท่องเที่ยวก็ตาม แล้วก็ขากลับก็จะต้องกลับมา แล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็จะกลับมา แล้วก็คนต่างชาติที่ต้องการจะเข้าไทยในเวลานี้ ก็คือต้องรู้นะว่าทุกคนเลยทั้งคนไทยและต่างชาติก็ตามไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน จะอยู่ที่ไหนในโลก จะเข้าไทยในตอนนี้ก็จะต้องมีการกักตัวนะครับ ก็ณวันที่พูดยังเป็น 14 วันอยู่ ก็ต้องรอสัก 15 มกราคมก็จะรู้ว่าจะลดวันกักตัวหรือไม่ วันนี้ก็จะมาสรุปสั้นๆ ข้อมูลนี้มาจากสถานทูตไทยที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ใช้ได้กับทั้งโลกนะ พอดีว่าเห็นรูปมันโอเคดี ก็เลยเอามาลง <laughs> นะครับ ขั้นตอนกลับไทย อันนี้เขาบอกสำหรับคนไทยแต่ว่าออฟจะสรุปทั้งของคนต่างชาติด้วย แล้วก็ช่วงหลังก็คือจะเป็นส่วนของเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการกักตัวที่มีเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งมาแชร์เอาไว้ อันนี้สำหรับข้อ 1 กับข้อ2ออฟขอสลับกันนิดนึง ข้อ 2 ก่อนก็ได้นะ หรือจะข้อ 1 ก่อนก็ได้แล้วแต่ส่วนตัวออฟแนะนำข้อ 2 ก่อนก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้ก่อนเลย coethailand.mfa.go.th นะครับ คือขอสลับขึ้นมาก่อนนิดนึง การลงทะเบียนนี้เนี่ยออฟมีคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ รีวิววิธีขอ COE แบบละเอียดใบอนุญาตเข้าไทย มันจะแบ่งออกเป็น2 step step ที่ 1 ก็คือเราก็อัปโหลดแค่ถ้าเป็นคนไทยนะ ก็แค่รูปพาสปอร์ตแล้วก็มีข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลตามพาสปอร์ตที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทย แล้วก็ข้อมูลคือชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลของบุคคลอ้างอิง แล้วก็อัปโหลดรูปพาสปอร์ตหน้าแรกของเรา แค่นี้จบสำหรับคนไทย ส่วนของคนต่างชาติก็จะมีเหมือนคนไทยแต่เพิ่มเติมก็คือประกันคุ้มครองโควิด แล้วก็กรณีมาด้วยฟรีวีซ่าจะต้องอัปโหลดตั๋วเครื่องบินตั้งแต่แรกเลย แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว TR หรือวีซ่า Non-O ก็อัปโหลดรูปวีซ่าแทนตั๋วเครื่องบินไปจองทีหลัง คือสรุปว่าต่างชาติที่เข้ามาด้วยฟรีวีซ่าจะต้องอัปโหลดตั๋วเครื่องบินตั้งแต่แรกเลยนะครับ หรือไม่ก็ลองทำดูก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาจะให้อัปโหลดตั๋วเครื่องบินเขาก็จะขึ้นเตือนมา แล้วก็มาอัปโหลดทีหลังก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็คือคนไทยเอาแค่พาสปอร์ตแต่ต่างชาตินี่ก็เพิ่มประกันกับตั๋วเครื่องบิน ถ้ากรณีไม่มีวีซ่า ถ้ามีวีซ่าก็คืออัปโหลดรูปวีซ่าตั๋วเครื่องบินไว้ทีหลัง แล้วทีนี้คือพอกรอกรอบที่1ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รหัส6หลักมา แล้วก็รอประมาณ3วันทำการ ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเขาก็จะขึ้นว่าให้อัปโหลดเอกสารต่อไป แต่เกิดไม่ผ่านเขาก็จะเตือนมาว่าให้ไปแก้อะไร เราก็สามารถไปแก้ได้ก็คือตามรายละเอียดในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็พอขั้นตอนที่2ก็คือคนไทยก็คืออัปโหลดตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ากักตัวฟรีใน state quarantine ที่รัฐบาลจัดให้ หรือกักตัวใน Alternative State Quarantine คือ ASQ หรือ Alternative Local Quarantine คือ ALQ ASQ คืออยู่ในกรุงเทพ ALQ คือชลบุรีปราจีนบุรี นะครับก็ถ้าจ่ายค่ากักตัวเองก็คือไปอัปโหลดใบจองโรงแรม ที่เราไปจองมาก็คือหมายถึงว่าผ่านรอบแรกเราก็รีบไปจองเลยจองโรงแรมกักตัวเลย แล้วก็ตั๋วเครื่องบินด้วยเพื่อมาอัปโหลดในขั้นตอนที่2แต่ถ้าเกิดกักตัวฟรีเราก็มีตั๋วเครื่องบินอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราให้ขอใบอนุญาตกักตัวฟรีจากสายการบินไม่ได้ขอจากสถานทูตนะขอจากสายการบินอย่างสมมุติถ้าเป็นการบินไทยก็อีเมลไปขอเขา นะเอาตั๋วเครื่องบินแนบไปด้วยที่เราซื้อมาคือเราส่วนใหญ่เขาจะให้เราซื้อตั๋วเครื่องบินก่อน แล้วเขาก็จะให้ใบกักตัวฟรีมาแล้วก็มาอัปโหลดในขั้นตอนที่2แต่สังเกตว่ามันจะไม่มีช่องให้อัปโหลดใบกักตัวฟรีก็คืออัปโหลดไปช่องเดียวกับตั๋วเครื่องบินนั่นแหละนะครับ โอเคก็คือขั้นตอนแรกที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ลงทะเบียน COE ก่อนอ๋อลืมไป ต่างชาติเพิ่มเติมก็ประกันนี่เราอัพไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกใช่ไหมก็ไม่มีปัญหาก็คือสรุปว่า ของไทยก็คือตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ใบจองโรงแรมกักตัวถ้าเป็นกักตัวฟรีก็คือใบอนุญาตกักตัวฟรีแทนแต่ถ้าเกิดต่างชาติก็คือเพิ่มประกันคุ้มครองโควิด แค่นี้เองซึ่งได้ทำไปแล้วตั้งแต่ step แรกนะครับสรุปว่า step ที่2นี่คล้ายๆกันทั้งไทยและต่างชาติ นะก็ตามนี้ก็คือลง COE ปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปซื้อตั๋ว เราก็เลยขอสลับกันนิดนึง เนี่ยนะขั้นที่3ก็คือรอผลอนุมัติโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งขั้นที่1กับ2นะในการขอ COE ก็จะประมาณ 7-10 วันทำการ อ๋อมีอันนี้อีกลืมวิธีจองโรงแรมกักตัว ASQ ALQ นะครับสำหรับคนที่จ่ายค่ากักตัวเองคือมันจะต่างกันตรงที่ว่าถ้ากักตัวฟรีเนี่ยเราจะต้องไปจองตั๋ว คือต้องรอดูประกาศสถานทูตด้วยว่าเขามีไหมบางประเทศก็มีน้อยมากบางประเทศก็มีรอบอยู่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ1ครั้งอะไรเงี้ยอย่างเช่นอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นก็ใช่ด้วยก็จะมีทุกๆอาทิตย์เลยต้องดูประกาศของสถานทูต นะครับถ้าเกิดเราจะกักตัวฟรีนะก็ต้องไปจองตั๋วให้ได้ตามวันเวลาที่สถานทูตระบุ แล้วก็ราคาตั๋วจะแพงกว่าปกติ ระดับหนึ่ง ส่วนคนที่จ่ายค่ากักตัวเองก็สามารถกลับวันไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วแต่เราต้องการแต่ต้องไปจองโรงแรมพวกนี้ซึ่งอันนี้อัพจะมีวิธีการจองโรงแรมบอกไว้อยู่นะครับเดี๋ยวลงคลิปนี้ไว้ใต้วิดีโอ ครับก็ประมาณ 7-10 วันนะครับก็จะอนุมัตินะครับก็เลยต้องเผื่อเวลาไว้ล่วงหน้านิดนึงก่อนเดินทาง 7-10 วัน อันนี้คือกรณีช้าแล้วนะส่วนใหญ่จะเร็วกว่านี้นะ แล้วก็ โอเค step 4เราเผลอพูดไปแล้วนะครับ ข้ามไปเลยแล้วกันก็คือในตอนที่ขอ COE ก็คืออัปโหลดนี่ไง อัปโหลดหลังจากที่ผ่านรอบแรกไปแล้วเขาก็จะให้อัปโหลดบัตรโดยสารตั๋วเครื่องบินก็คือ e-ticket ของตั๋วเครื่องบินแล้วก็ถ้าจ่ายค่ากักตัวเองใน ASQ หรือ ALQ ก็แนบหลักฐานยืนยันการจองโรงแรมด้วยคือ ALQ ในชลบุรีกับปราจีนบุรีก็ได้ จังหวัดอื่นตอนนี้ยังไม่ได้อนุมัติ แล้วก็รอผลอนุมัติ COE แล้วก็มันจะเป็นไฟล์แบบ COE ให้ดาวน์โหลดเพื่อเนี่ยต้องเอาไปปริ้นด้วย บางประเทศก็จะมีช่องให้เซ็นนะบางประเทศก็ไม่มี แล้วก็นี่เลยครับสุดท้ายก็คือ72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ทุกคนทั้งคนไทยและต่างชาติจะต้องตรวจ Fit to Fly แล้วก็อันนี้เขาระบุว่าบุคคลสัญชาติไทยไม่จำเป็นต้องตรวจ PCR ซึ่งอันนี้คือต้องเช็คกับสายการบินนิดนึงว่าเขาจะให้ตรวจไหม บางประเทศก็บังคับนะอย่างอันนี้เป็นของญี่ปุ่นเขาก็ระบุแบบนี้แต่บางประเทศก็บอกว่าคนไทยก็ต้องตรวจฉะนั้นถ้าเป็นตรวจโควิดคือ Fit to Fly นี่ตรวจทุกคนทั้งไทยและต่างชาติแต่โควิดต้องถามสายการบินที่เราได้จองตั๋วมาว่าเขาจะ ต้องให้ตรวจไหมนะครับบางทีก็ให้ตรวจบางทีก็ไม่ได้ให้ตรวจอะไรเงี้ยต้องเช็คนิดนึง แล้วก็เผื่อเวลาเดินทางอย่างน้อย3ชั่วโมงก่อนเครื่องออก แล้วก็เอกสารอื่นๆนะที่ไม่ได้ขึ้นที่นี่นะ เอกสารเพิ่มเติมที่ต้องมีก็คือแบบฟอร์มต8แบบฟอร์มสนามบินนะครับก็ตรงนี้ลิงก์นี้ gonoguide.com/reopen เดี๋ยวลงไว้ใต้วิดีโอเหมือนกันเนี่ยหัวข้อเนี่ยก่อนขึ้นเครื่องไม่เกิน72ชั่วโมงก็คือทั้งคนไทยและต่างชาติเอาทั้งคู่แล้วก็แบบฟอร์ม Fit to Fly เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วแต่คลินิกนะครับก็แค่ให้ปริ้นไปเผื่อว่าคลินิกเขาไม่มีหรือเขาไม่รู้เรื่องก็ให้เขาดูอ๋อหน้าตาแบบนี้นะโอเค นะครับแล้วก็ declaration form เฉพาะ ชาวต่างชาติคนไทยไม่เกี่ยวนะครับในนี้มีบอกเอาไว้แล้วก็อันนี้ก็คือมีแนะนำด้วยรวบรวมที่รับตรวจโควิดในไทย อะไรอย่างนี้สำหรับคนที่จะออกต่างประเทศนะคนไทยที่จะไปต่างประเทศ ครับก็เรื่องขั้นตอนก็นานพอสมควรเลยอันนี้ก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการกักตัวนะครับก็อย่างที่บอกว่าทั้งไทยและต่างชาติ กลับมาก็จะต้องมีการกักตัวเองนะครับจะกักฟรีหรือว่าจะกักใน ASQ ก็ตามที่จ่ายค่ากักตัวเอง ทีนี้คำถามหนึ่งก็คือกรณีมาเป็นคู่ จะสามารถกักในห้องเดียวกันได้ไหมก็คือทั้งเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาหรือเป็นพี่น้องเป็นญาติพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้กรณีไหนได้ก็ต้องบอกเลยว่ากรณีที่มีเอกสารราชการ ก็คือเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสแล้วถ้าเกิดเป็นกรณีพ่อแม่หรือเป็นพ่อแม่ลูกหรือพี่น้องก็คือเอกสารราชการที่ยืนยันนะครับคือพี่น้องนี่ไม่แน่ใจนะทะเบียนบ้านก็น่าจะได้อยู่นะแสดงว่าเป็นพ่อแม่เดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นพ่อแม่ลูกก็คือสูติบัตรนะครับ ฉะนั้นกรณีที่เขาถามนี่คือไม่ได้นี่ไงเราสามารถพักห้องเดียวกับสามีได้ไหมคะไม่มีทะเบียนสมรสก็ไม่มีหลักฐานราชการยืนยันก็เลยไม่ได้นะครับ ห้องคู่ได้เฉพาะนี่แหละกฎระเบียบแบบนี้แหละงงๆเนี้ย อันนี้ขอปิดชื่อนะครับเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับก็ มีคนเข้ามาตอบแล้วไม่ได้ค่ะต้องมีทะเบียนสมรสด้วย ใช่ค่ะทั้ง ASQ และ SQ SQ ก็คือ State Quarantine กักตัวฟรี ทั้งกักฟรีจ่ายค่ากักตัวเองก็ไม่ได้ทั้งสิ้นต้องมีเอกสารราชการยืนยัน มีคนมาแนะนำเทคนิคใต้ดินหรือไง ลองหาโรงแรมที่มีประตูเชื่อมกันดูนะคะเคยเห็นคนโพสต์มีเปล่าถามยังไงก็ไม่รู้นะแล้วมันจะมีอีกเคสหนึ่งก็คือ ไม่ได้มาพร้อมกันแต่ว่าตัวเราอยู่ไทยแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายบินมาแต่เป็นสามีภรรยากันนะมีทะเบียนสมรสด้วยแต่ไม่ได้มาพร้อมกันแล้วเราเข้าไปกักด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคำตอบคือไม่ได้ครับคือกรณีมีทะเบียนสมรสหรือสูติบัตรเนี่ยเฉพาะมาด้วยกัน ถ้า เราอยู่ไทยอยู่แล้วแล้วเขาบินมาเราอยากไปกักกับเขาไม่ได้ นะครับเพราะว่าคำถามคือเราอยู่ไทยสามีบินมาหาแล้วไปกักร่วมกันที่โรงแรมได้ไหมมีทะเบียนสมรสแล้ว คำตอบคือไม่ได้ค่ะลองถามหลายโรงแรมแล้วค่ะนอกเสียจากบินออกนอกประเทศแล้วกลับเข้ามาด้วยกัน ครับก็บินไปเจอกันในประเทศที่3ก่อนนะเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาพร้อมกันถึงจะได้นะนี่แหละพิธีกรรมประเทศของเราก็มีคนตอบอีกไม่ได้ค่ะการกักตัวคือห้ามเจอใครในช่วงเวลากักตัวใช่เพราะจะ ป้องกันเรื่องของโควิดไงก็เลยต้องทำแบบนี้นะแต่เป็นกฎที่แปลกมาก ได้ตังค์เพิ่มแท้ๆไม่เอา ต่อมานะครับหลังจากประกาศพื้นที่เสี่ยงแล้วหมายถึงช่วงนี้มีการล็อกดาวน์บางพื้นที่ในประเทศไทยใช่ไหมพอเรากักตัว SQ หรือ ASQ เสร็จแล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะกักฟรีหรือจ่ายค่ากักตัวก็ตามเนี่ยแล้วเดินทางกลับต่างจังหวัดจะต้องกักตัวต่ออีกไหมคะแบบนี้เพราะเดินทางจากกทมคืออย่างนี้ครับที่กักตัวส่วนใหญ่ตอนนี้นะ จะกักฟรีหรือจ่ายค่ากักตัวเองเนี่ยมักจะอยู่ในพื้นที่สีแดงแล้วตอนนี้คือพื้นที่สีแดงคือกรุงเทพแล้วก็ชลบุรีจังหวัดภาคตะวันออกใช่ไหม กักตัวทุกที่อยู่ในพื้นที่สีแดงหมดเลยแล้วทีนี้พอเราจะกลับต่างจังหวัดบางจังหวัดก็ออกเงื่อนไขว่าถ้าคุณมาจากพื้นที่สีแดง ครับวงเล็บชั้นบริสุทธิ์กว่าคุณก็อาจจะต้อง ตรวจหรืออาจจะต้องกักตัวเพิ่มที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องติดต่ออะไรอ่ะ การแพทย์ท้องถิ่นหรืออสม.หรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะ เขาก็เลยมาถามว่าแล้วอย่างนี้ก็อุตส่าห์กักมาแล้วตั้ง14งั้นกลับบ้านก็ต้องกักอีกไหมอะไรอย่างนี้ก็ เขาเคยมีคลิปอยู่นะครับว่าจะเช็คเองเช็คยังไงบ้างหรือไม่ก็ให้ทางบ้านนะเขาถามท้องถิ่นดูตกลงเอาไงเนี่ยเขากักมาแล้วนะแต่ว่ากักแล้วแต่คุณกักอยู่ในกทม.ซึ่งเป็นสีแดงไงฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับคุณกลับจากต่างประเทศแล้วข้อหานี้เกี่ยวกับการที่คุณเดินทางจากพื้นที่สีแดง ไม่ได้เกี่ยวกับกลับจากต่างประเทศเหมือนว่าคนละประเด็นกันแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วแล้วก็ความคิดเห็นนะครับนั่นสินะกักตัวกทม.เสร็จแล้วกลับเชียงใหม่ทำยังไงพี่ๆบางท่านแนะนำว่าเราโชว์เอกสารการกักตัวเสร็จได้เลยแต่บางคนก็บอกว่าหน่วยงานแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันไม่ยอมต้องกักต่ออะไรงี้โดยรวมแล้วกักเดือนหนึ่งเนี่ยแหละครับ77จังหวัดก็เลยมี77กฎเลยซึ่งก็เลยต้องเช็คกันเองว่าแต่ละจังหวัดนี้มันมียังไง ก็แนะนำว่าเตรียมใจไว้ก่อนล่วงหน้านิดนึงแล้วก็ให้ทางบ้านหรือว่าเนี่ยเขามีคลิปอย่างที่บอกวิธีเช็คเลยเขาก็บอกว่าลานบานชุดนี้ ชื่อเยอะนะ มีแต่สร้างกฎเกณฑ์แต่ไม่ซ่อมปัญหาที่ตามมาให้ความรู้หมู่บ้านก็น้อยแบบนี้ต้องทำไงไม่ให้เดินทางกลับบ้านแล้วต้องนอนไหนยังไงคือเขาให้กลับครับแต่ว่าเหมือนแบบเราไปประเทศที่ต้องกักตัว ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะกลับเข้าไปได้แต่ว่าต้องกักตัวหรืออาจจะต้องตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะ เท่าที่ทราบคือต้องติดต่อหน่วยงานของอำเภอหรือหมู่บ้านที่เราจะกลับค่ะแต่ตอนนี้ไม่กล้าติดต่อเพราะกลัวเขาจะรู้วันกลับ <laughs> ก็จริงๆแล้วลืมไปเดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ละกันนะครับอยู่ใต้วิดีโอนะที่เข้าไปเช็คดูเองเลย เอาตัดมาหน้าจอนี้นิดนึงก็ได้นี่ไงเว็บที่เช็คนะครับเอานิดนึงก็คือเนี่ยจิ้มที่รูปจังหวัดเนี่ย ของเราที่เราจะกลับไปเนี่ยแล้วเราก็นครราชสีมาใช่ไหมก็เนี่ยข้อ2เนี่ยมาตรการเข้าออกจังหวัดก็กดเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยดูรู้เรื่องไม่รู้เรื่องมันอีกเรื่องนึงนะเนี่ยแนวทางปฏิบัติอะไรสักอย่างของเขาเนี่ย เยอะแยะมากมายเนี่ยอยู่จังหวัดไหนก็เช็คอันนั้นไปเลยนะครับกลับมาอันเดิมต่อ ในหมู่บ้านของเราทั้งที่ไม่ใช่คนในพื้นที่คนเหนือน่ารักมากสำหรับเรารุ่นลุงรุ่นป้ากลับมาก็ไม่มีอะไรนอกจากคำถามว่ากลับมาแล้วเหรอไปไหนมานานเลยเหรอคนเหนือเขาไม่กลัวเหรอเราก็บอกไปจริงๆว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแต่บางคนยังไม่รู้ว่ามีการกักตัวจริงๆเราก็ค่อยบอกไปเรื่อยๆว่าต้องทำยังไงบ้างจนทุกคนเข้าใจ นี่แหละครับที่พยายามมาออกข่าวเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆได้มีข้อมูลนะไปอธิบายกับคนรอบข้างนั่นแหละ กลุ่มผู้ใหญ่ที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องคือร้านขายเหล้า ร้านส้มตำแถวบ้านร้านขายของชำเราเข้าไปถ้าถามแกเราก็จะบอกแกให้หมดว่าคนเข้าประเทศทางอากาศไม่น่ากลัวเท่าพวกที่ซุกขยะใต้พรมบางคนก็เข้าใจบางคนก็เพราะยังเมาเหล้าดองอยู่ <laughs> เราต้องเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่เคยผ่านสงครามโควิดมาบอกให้ชาวบ้านเขารู้เพราะบางคนไม่รู้รู้แค่ว่าโควิดมันจะฆ่าเขา แล้วก็ต่อมานะครับ บุรีรัมย์ให้กักค่ะจะเป็นลมใช่บุรีรัมย์เขาจะตรวจตั้งแต่ลงเครื่องที่สนามบินเลยนะ ลองติดตามเพจของแต่ละจังหวัดนะคะบางจังหวัดก็ไม่เหมือนกันค่ะแล้วแต่สาธารณสุขของแต่ละจังหวัดจะสร้างกฎขึ้นมา แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นการรีวิวการกักตัวฟรีของ รัฐบาลพร้อมขั้นตอนคร่าวๆ อันนี้เอาขอแบบสรุปนะครับอาจจะไปอ่านเรื่องอื่นซะนานเลย ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีการตรวจเอกสารอย่างละเอียดก่อนขึ้นเครื่องเราเห็นฝรั่งบางคนโดนปฏิเสธการขึ้นเครื่องเพราะไม่มี Fit to Fly <laughs> ฝรั่งก็ไม่รู้เพราะว่าสถานทูตอ่อนประชาสัมพันธ์มากเลยที่เห็นนี่เพราะว่ารอจนคนหมดก็ค่อยเดินไปเพราะแถวยาวมากผู้โดยสารมีทั้งไทยและฝรั่งฝรั่งก็จะมีอายุหน่อยหาหนุ่มๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับใครที่ยังหนุ่มอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็ยังทำงานนะไม่มีเวลามากักตัว บนเครื่องแน่นมากกอไก่ล้านตัว ครับก็ตอนนี้เราอยากให้เว้นระยะห่างนะแต่ว่ากลายเป็นว่าแน่นตั้งแต่อยู่บนเครื่องแล้วลุงฝรั่งไอคอกทีก็หลอนทีเราใส่แมส2ชั้นเลยบนเครื่องนี้น่ากลัวเชื้อโรคมาก น่าจะเป็นการบินไทยนะเพราะว่ากักตัวฟรีใช่ไหมถึงสุวรรณภูมิเดี๋ยวนะฝรั่งมานั่งการบินไทยทำไมเนี่ยเพราะว่าค่าตั๋วจะแพงกว่าปกติด้วยนะ ถึงสุวรรณภูมิมีคนต้อนรอเลยแยกที่นั่งฝั่งขวาแบบจองโรงแรมมา หมายถึงจ่ายค่ากักตัวแล้วมั้งฝั่งซ้ายแบบกักฟรีของเราเป็นแบบฟรีค่ะเหมือนจะแยกกันตรงนี้คนจ่ายเงินจะมีสติกเกอร์แปะส่วนเราไม่มี นั่งรอสักพักจะมีน้องๆมาตรวจเอกสารเอกสารครบพอค่ะไม่ต้องพิเศษอะไรเอกสารของเราเปียกและยับเยินมากก็จะมี COE มีใบต8ก็คือที่เราพูดตอนต้นแล้วนะครับมี Fit to Fly แล้วก็ใบจากโรงแรมหรือสนามบินว่าเรากักตัวฟรี แล้วก็เขาจะให้ทยอยเข้าไปที่เคาน์เตอร์สอบถามประวัติสุขภาพก็ถามคำถามเหมือนอันที่กรอกในต8นั่งรอแป๊บหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เรียกให้เดินตามไปเพราะเขาจะแจกบัตรคิวคือคนที่กักฟรีก็จะรอนานหน่อยนะครับคนที่จ่ายค่ากักตัวเขาก็จะไปเร็ว เดินแบบเว้นระยะห่างจนไปเจอตม.ขาออกเจ้าหน้าที่เยอะมากเทียบกับคนคือคนน้อยคืออะไรหมายถึงคนผู้โดยสารน้อยเจ้าหน้าที่เยอะเหรอ <laughs> ทุกอย่างไปไวหมดหลังจากตม.แล้วก็รับกระเป๋าเราเจอคนที่จ่ายเงินเองตรงนี้อีกรอบแต่เขาจะมีแยกกันคนละทางออกนะคะมีเจ้าหน้าที่ยืนประจำคอยดูเราตลอดก็บางคน กลับมาพร้อมสามีก็เขากักตัวฟรีสามีจ่ายค่ากักตัวเองใช่ไหมต้องแยกกันตรงนี้แหละ กระเป๋าผ่านง่ายไม่โดนตรวจเขาคงไม่อยากจับของของเรา <laughs> มีบูธแจกน้ำฟรีควรรับนะคะเพราะไม่รู้จะต้องเดินทางไกลไหม เราได้น้ำช่วยเพราะหิวข้าวสุดๆก็ควรเตรียมของกินมาให้เพียงพอกว่าจะถึงโรงแรมด้วยนะครับ พอเดินออกมากักตัวฟรีออกประตู10มีเจ้าหน้าที่ขอดูการ์ดเล็กๆที่แจกตลอด เราเห็นมีรถบัส2คันแล้วก็มีรถตู้เราเดินขึ้นรถตามที่เจ้าหน้าที่บอกก่อนขึ้นก็พ่นแอลกอฮอล์ทั้งตัวทั้งกระเป๋าหัวเปียกเลยค่ะ เราแอบถามพนักงานที่รับเราขึ้นรถว่าไปไหนเขาบอกว่าพัทยาค่ะเราเลือกไม่ได้นะถ้าใช่กักตัวฟรีเลือกไม่ได้นะ มีรถตำรวจนำขบวนตลอดสาย ถึงโรงแรมเช็คชื่อรับกระเป๋าและเข้าห้องเลยมีข้าวรออยู่ที่ห้องแล้ว ก็จะมีคนสงสัยว่าตอนที่กักตัวอยู่เนี่ยคนข้างนอกแบบญาติหรืออะไรอย่างนี้เขาเอาของมาให้ได้ไหมเอามาให้ได้นะครับแต่ว่าเอาเข้าไปให้ที่ห้องไม่ได้ก็คือต้องฝากไว้ข้างล่าง แล้วก็อาจจะโทรถามโรงแรมก่อนก็ได้ว่าเอาอะไรไปให้ได้บ้างเพราะเคยได้ยินว่าของเปียกไม่ได้ได้แต่ของแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถ้าขาดเหลืออะไรก็คือโทรสั่งให้โรงแรมเขาซื้อให้คือเขาก็จะมีพวกของจำเป็นให้อยู่แล้วอาหาร3มื้อน้ำเป็นแพ็คๆแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆแต่เราควรจะเตรียม ของใช้ส่วนตัวของเรามานิดนึง แล้วก็คืออะไรที่มันเฉพาะทางมากก็ควรจะต้องเตรียมมา แต่เกิดขาดอะไรก็คือโทรสั่งให้เขาไปซื้อมาได้ แล้วก็น่าจะจ่ายเงินแบบโอนเงินทางแอปอะไรเงี้ยนะ อันนี้ขอปิดชื่อนะครับ อ่านคอมเมนต์บางอัน ชอบตรงศุลกากรไม่ตรวจกระเป๋าค่ะ แส <laughs> ดงว่าใครแอบเอาของมาเยอะๆนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ เขาอาจจะไม่อยากเข้าใกล้หรือเปล่า มองหน้าแล้วแบบว่าแกรีบไปเถอะอะไรอย่างนี้ ที่ไทยเขาระมัดระวังเรื่องเชื้อโรคมากเลย งั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของฝากแล้ว แอบใจสั่นทุกครั้งที่ผ่านกับ 13 มกราอ๋อ ก็คงใกล้แล้วเนาะ ขอให้ได้โรงแรมเลิศๆแบบนี้ด้วยค่ะ ก็คือเจ้าของโพสต์เขาก็ได้อยู่พัทยานะ อยู่โรงแรมดีด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ดวงนะ จะถูกส่งไปไหนเราก็ไม่รู้ หมายถึงว่าถ้ากักตัวฟรีนะครับ ถ้าเกิดจ่ายค่ากักตัวเองเราก็เลือกเองอยู่แล้วตั้งแต่ต้น แล้วก็ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ ตั้งแต่เรื่องของก่อนจะกลับเลยดำเนินการกันยังไง ติดขั้นตอนตรงไหนหรือว่ามีอะไรอยากแนะนำนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ตอนกักตัวควรจะเตรียมอะไรเพิ่ม หรือว่าประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็หลังกักตัวว่ากลับบ้านกันยังไง แล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วยังไงราบรื่นดี หรือว่าต้องกักตัวต่อหรืออะไรก็สามารถแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ